นะคะ ก็ น้อมระลึกถึงท่าน โอเค คุณจำปีพาเข้าร่วมชมวิดีโอ อ๋อ จะจะชมด้วยเหรอ อ่ะ ไหนลองดูที่เราเป็นให้ด้วยนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เราจะใช้ เบกกิ้งโซดา มันจะช่วยฆ่าไข่พยาธิ จะช่วยฆ่าไข่พยาธินะคะ แช่ไปเลยค่ะ แช่ โอเค ใครเข้ามาก็ มากด มาคุยกันได้นะคะ ในช่องนี้ค่ะ คุยกันได้นะคะ ว่าชำระ สารเคมีที่มันอยู่ใน ในผักที่เป็นหัว หัวพวกกระหล่ำ ล้างผักเอาเวลา จะได้ช่วย จะได้มีเพิ่มเวลาบ้าง เบกกิ้งโซดา มันจะช่วยฆ่าไข่พยาธิ จะช่วยฆ่าไข่พยาธินะคะ แช่ไปเลยค่ะ แช่วันมาล้างผักค่ะ ใช้เบกกิ้งโซดาหนึ่งน้ำหนึ่งกะละมังนะคะ ใช้เบกกิ้งโซดาประมาณนี้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เอ้ยกดไลค์กดคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ มามาแชร์ประสบการณ์การล้างผักด้วย เอ่อ สวัสดีค่ะ ล้างผักล้างผักผักกาดหอมเวียดนามนะคะ ล้าง อันนี้ก็มันก็มีน่าจะมีพวกสารเคมีค้างตกค้างก็แช่ไปในเบกกิ้งแช่เย็นนี่เอามากินนี่กรอบเลย กรอบมากเลย แล้วส่วนตัวชอบมากเลยเนี่ย มันจะกรอบ โอเคนะคนสองเพิ่งได้สองพัน ก็ สู้ๆกันทุกคนเนาะ ทำไปเรื่อยๆคุณดวงจันทร์ลุงเป้า มามาแชร์ประสบการณ์การล้างผักด้วย เอ่อ เอ่อชะล้างสารเคมีนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ เขาก็ให้จะให้เราเชิญแต่เราก็ไม่ได้ไอ้นี่เพราะเราก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน เนาะ โอเค วันนี้เรามาแชร์ จัมเปอร์ไอ้จำปีเนาะคุณจำปีวันนี้ไปขายของไหมคะ เป็นไงมั่ง สบายดีกันทุกคนเนาะ อยู่จังหวัดกันอยู่จังหวัดไหนอ่ะเราอยู่ชลบุรีอยู่อำเภอศรีราชาเคมีเข้าในร่างกายเนาะ โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ คุยคลิป แช่เย็นนี่เอามากินนี่กรอบเลยกรอบมากเลย แล้วส่วนตัวชอบมากเลยเนี่ย มันจะกรอบเราก็ไม่ ไม่ไม่ได้ไอ้นี่หรอกเพราะว่า มันเห็นมัน เด้งคอมเมนต์ขึ้นมาเนาะสงสัยอันนั้นเขาทาง เอ ไอ เขาส่งมาแล้วก็ วันนี้เรามาแชร์ จัมเปอร์ไอ้จำปีเนาะคุณจำปีวันนี้ไปขายของไหมคะใจกันนะคะสู้ๆไปด้วยกันเนาะทำไปเรื่อยๆอย่าไปซีเรียสมันก็จะไม่เครียดนะ คุณดวงจันทร์รุ่งเป้ากิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดา ล้างไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะประมาณสัก <laughs> ทำไปเรื่อยๆเนาะแดงก็แดงแดงแล้วเดี๋ยวมันก็เขียวได้ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นจะมามาอยู่กันเยอะเนาะ โอเค โอเคนะคะวันนี้ก็มายังได้แค่ไม่ถึง สองพัน แต่แต่ส่วนอื่นน่าจะครบดาวอะไรเงี้ยห้าร้อยคนครบ แต่คนเนี่ย นี่ อันนี้จะเป็นผักคะน้านะคะ ผักคะน้าค่ะ ถ้าใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดดูย้อนหลังก็ช่วยกดถูกใจกดคอมเมนต์ ล้างผักเอาเวลา จะได้ช่วยจะได้มีเพิ่มเวลาบ้าง สวัสดีค่ะ ล้างผักล้างผักแค่ผัก <coughs> ผักคะน้านะคะ สวัสดีนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดเพื่อนทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันหยุดนะคะวันนี้วันที่สิบสามก็เป็นวัน มา ทำมาล้างผักกันดีกว่าเนาะ ล้างผักดูไปเรื่อยๆนะคะล้างผัก เอาเวลา วันนี้เรามาแชร์ จัมเปอร์ไอ้จำปีเนาะคุณจำปีวันนี้ไปขายของไหมคะ แล้วก็มือแบบไม่ใช่มือใหม่อะมือกลางๆแต่ยังไม่ไปถึงไหนเลย โอเค สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยเข้ามาทักทายให้กำลังมันไม่ได้หรือมันอะไรเราก็ไม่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 รู้เนาะเพราะเราไม่เป็นอ่ะ อ่ะส่งคำเชิญ ยี่สิบก็ได้มาอีกสองต้นก็เป็นสี่ต้นสี่ต้นยี่สิบบาทนะคะผักคะน้าบ้านเรา ผักคะน้าบ้านเราสี่ต้นยี่สิบบาท ล้างผักเอาเวลา จะได้ช่วยจะได้มีเพิ่มเวลาบ้าง แค่ผัก <coughs> ผักคะน้านะคะ สวัสดีนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกด มามาแชร์ประสบการณ์ การล้างผักด้วย เอ่อ แช่เย็นนี่เอามากินนี่กรอบเลยกรอบมากเลย แล้วส่วนตัวชอบมากเลยเนี่ย มันจะกรอบไปให้นะคะ มาร่วมพูดคุยได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการล้างผัก คนมาล้างผักค่ะ ใช้เบกกิ้งโซดาหนึ่งน้ำหนึ่งกะละมังนะคะใช้เบกกิ้งโซดาประมาณนี้ค่ะใส่ไปเลยค่ะต้น ไม่พอไม่พอรับประทาน สวัสดีนะคะ ต้องซื้อ ยี่สิบเราจะใช้เบกกิ้งโซดานะคะในนี้เปิดน้ำแล้วเปิดน้ำไว้ แดงก็แดงไปก็ทำคลิปทำอะไรไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมันมากมาย เนาะเอาเดี๋ยวเรามา ล้างผักเอาเวลา จะได้ช่วยจะได้มีเพิ่มเวลาบ้าง เป็นไงมั่ง สบายดีกันทุกคนเนาะ อยู่จังหวัดกันอยู่จังหวัดไหนอ่ะเราอยู่ชลบุรีอยู่อำเภอศรีราชา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เอ้ยกดไลค์กดคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ แล้วก็เมนให้ด้วยนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เราจะใช้ นะคะที่อยู่ตามโคนต้นอะไรพวกเนี้ย เราก็มองไม่เห็นเนาะ ก็แช่ไปเลยแช่ด้วยเบกกิ้งโซดาล้างด้วยถ้าใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดดูย้อนหลังก็ช่วยกดถูกใจกดคอมเมนต์ ทำมาล้างผักกันดีกว่าเนาะ ล้างผักดูไปเรื่อยๆนะคะล้างผัก เอาเวลาเข้ามาดูย้อนหลังก็ช่วยกดคอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็ แช่น้ำแช่ เบกกิ้งโซดาเนาะมันจะช่วยชะล้างพวกไข่พยาธิที่มันเกาะตามโคนโคนก้าน ไอ้ผักที่เราปลูกปลูกดินหรือไว้กดคอมเมนต์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ล้างผัก ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องไปคิดมากคิดหมาย ว่างก็ทำไป มีแดงมีติด หยิบกำมือหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะต่อน้ำหนึ่งกะละมังนะคะ ต่อน้ำหนึ่งกะละมังใส่ไปเลยวันนี้เราซื้อสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ก็ น้อมระลึกถึงท่าน โอเคมาเยอะ ก็ใช้ล้างสองกะละมังเลยค่ะ <coughs> คนสองเพิ่งได้สองพัน ก็ สู้ๆกันทุกคนเนาะ ทำไปเรื่อยๆคุณดวงจันทร์ลุงป้าอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นผักกาดหอม ผักกาดหอมเวียดนาม ผักกาดหอม